สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 8 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 19 ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 82 เรื่องพระวกฺกลิ เริ่มตั้งแต่โสกิรายัสมาสาวัตถิยังพรามณกุเลเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าโสอายัสมา วกฺกลิตฺเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าวกฺกลิผู้มีอายุนั้น นิพพัตติตวาบังเกิดแล้ว พรามณกุเลในตระกูลแห่งพราหมณ์ สาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี วายปโตผู้ถึงแล้วซึ่งวัย ทิสวาเห็นแล้วตถาคตัง ซึ่งพระตถาคตเจ้า ปาวิถังผู้เสด็จเข้าไปแล้ว บินดายะเพื่อบินดา โอโลเกตวาแลดูแล้วสรีระสัมปติง ซึ่งพระสรีระสมบัติสัตถุของพระศาสดา อติโต ไม่อิ่มแล้วสรีระสัมปติทัศเนนะ ด้วยการเห็นซึ่งพระสรีระสมบัติ ปัปปจิตวาบวชแล้ว สันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดา จินตเนนะขึ้นมานะครับ ด้วยความคิดอิติว่า อาหังอันว่าเราลาภิสามิจักได้ทัดถุงเพื่ออันเห็นตถาคตัง ซึ่งพระตถาคตเจ้า นิจจกาลัง สิ้นการหนึ่งนิด เอวังด้วยประการฉนี้ อิติดังนี้ อัตนาอันตน ทิเตนะ ผู้ดำรงอยู่แล้ว ยัตถฐาเน ในที่ใด สักกาอาจปัสสิตุง เพื่ออันเห็น ทะสะพลัง ซึ่งพระทศพล ทิโต ผู้ยืนแล้ว ตัถะฐาเนในที่นั้น ปหายะละแล้ว วัตตานิ ซึ่งวัดทั้งหลาย สัจชายะกรรมฐานะมนสิการาทีนี้ มีการสาธยายและการกระทำไว้ในใจ ซึ่งกรรมฐานเป็นต้น โอโลเกนโตวิจรติ ย่อมเที่ยวแลดูอยู่ สัทธารัง ซึ่งพระศาสดา สัทธาอันว่าพระศาสดา ญาณปริปากังทรงยังความสุขรอบแห่งญาณตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นอาคเมนโต ให้มาอยู่อาวัตวาไม่ตรัสแล้ววจนังซึ่งพระดำรัสกินจิอะไรอะไรยัตวาทรงทราบแล้วอิติว่าญาณังอันว่าญาณอัสสะวกลิสะของพระวกลินั้นคะตังถึงแล้วปริปากังซึ่งความสุขรอบอิธานิในการนี้อิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าวกลิดูก่อนวกลิกิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรปูติกาเยนะด้วยกายอันเปื่อยเน่าอิมินานี้เตอันเธอทิฏเถนะเห็นแล้ววกลิดูก่อนวกลิปุคโล อันว่าบุคคล โยโขใดแลปัสสติย่อมเห็นธรรมังซึ่งธรรมโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นปัสสติชื่อว่าย่อมเห็นมังซึ่งเราโยปุคโลอันว่าบุคคลใดปัสสติย่อมเห็นมังซึ่งเราโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นปัสสติย่อมเห็นธรรมังซึ่งธรรมอิติดังนี้โอวทิตรัสสอนแล้วโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นสัทธาราโอวทิโตปิ แม้ผู้อันพระศาสดาตรัสสอนแล้วเอวังอย่างนี้นะสักโกติย่อมไม่อาจสัตถุทัสนังปหายะอัญญถะคันตุงเพื่ออันละแล้วซึ่งอันเห็นซึ่งพระศาสดาไป ในที่อื่นนั่นเทียวอาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาจินเตตวาทรงดำริแล้วว่า อะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้อะละพิตวาไม่ได้แล้วสังเวคังซึ่งความสังเวชณพุชชิสติจักไม่รู้สึกอิติดังนี้วัสสูปนายิกายะครั้นเมื่อดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝนอุปกัฏฐายะตั้งใกล้แล้วคันตวาเสด็จไปแล้วราชกหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ปนาเมติย่อมทรงขับไล่นางเถรังซึ่งพระเถระนั้นอิติว่าวกลิดูก่อนวกลิตะวังอันว่าเธออาเปหิจงหลีกไปอิติดังนี้วัดสูปนายิกาทิวเส ในวันคือดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้ซึ่งการฝนโสเถโรนว่าพระเถระนั้นจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าสถานว่าพระศาสดาณอาลปติย่อมไม่ตรัสเรียกมังซึ่งเราอิติดังนี้อะสกโกนโต เมื่อไม่อาจถาตุงเพื่ออันดำรงอยู่สัมมุเขในที่พร้อมพระพักตร์สัตถุของพระศาสดาเตมาสังตลอดประชุมแห่งเดือนสามอภิรุหิขึ้นเฉพาะแล้วคิชกูตังสู่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏจินตเนนะด้วยความคิดว่ากิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไรไม่หังของเราชีวิตเตนะด้วยชีวิตอหังอันว่าเราอัตตานางยังตนปาเตสามิจักให้ตกไปปัปพตาจากภูเขาอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดายัตตวาทรงทราบแล้วกิละมณภาวังซึ่งความเป็นคืออันลำบากตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้อะละพันโตไม่ได้อยู่อัสสาสังซึ่งความปลอบโยนสันติกาจากสำนักมะมะของเราอุปนิสยังยังอุปนิสัยมัคคะพลานังแห่งมรรคและผลทั้งหลายนาไสยะพึงให้ฉิบหายอิติดังนี้มุนจิทรงเปล่งแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีทัสเสตุงเพื่ออันทรงแสดงอัตตานังซึ่งพระองค์อัฏฐสะตัดบทเป็นอัฏฐะบวกอัสสะนะครับอัฏฐะครั้งนั้นโสโก อันว่าความโศกตาวะมหันโตปีแม้อันใหญ่เพียงนั้นอัสสะเถระสะของพระเถระนั้นปหียิเสื่อมสิ้นแล้วปัฏฐายะจำเดิมสัตถุทิฏฐกาลโตแต่การแห่งพระศาสดาอันตนเห็นแล้วสัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่าภิกขุอันว่าภิกษุปาโมชะพหุโลผู้มากด้วยความปราโมทปะสันโน เลื่อมใสแล้วพุทธศาสเนในพระพุทธศาสนาอธิคัจเฉพึงบรรลุปะทังซึ่งบทสันตังอันสงบแล้วสังขารูปสมังอันเป็นที่เข้าไปสงบแห่งสังขารสุขังอันเป็นสุขอิติดังนี้เถระสะภลวปีติปาโมชชังอุปาเทตุงเพื่ออันทรงยังปีติและปราโมทมีกำลังให้เกิดขึ้นแก่พระเถระปูเรนโตเทวตาวิเศโสวิยะราวกะอันว่าเทวดาผู้วิเศษสุกตะลากังยังสะอันแห้งให้เต็มอยู่ปูเรนโตนะครับ โอเคนะ ด้วยห่วงน้ำตัดสัตโถตัดบทเป็นตัดสะบวกอัตโถนะครับไม่ต้องตั้งอัดนะครับอัตโถอันว่าเนื้อความตัสสะคาถาวจนะสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าภิกขุอันว่าภิกษุปาโมชะพหุโล ผู้มากด้วยความปราโมทปกติยาปิแม้ตามปกติโรเปติย่อมปลูกปะสาทางซึ่งความเลื่อมใส พุทธศาสเนในพระพุทธศาสนา โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปะสันโนเลื่อมใสแล้วพุทธศาสเนในพระพุทธศาสนาเอวังอย่างนี้อธิคัจฉยะพึงบรรลุปะทังซึ่งบทสันตังอันสงบแล้วลัทธนามังมีชื่ออันได้แล้วว่าสังขารูปะสมังเป็นที่เข้าไปสงบแห่งสังขารสุขังเป็นสุขอิติดังนี้ คือว่าไขมหาตัวนิพพานังนะครับ นิพพานังซึ่งพระนิพพานอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบจะปนะก็แลสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาครั้นตัดแล้วเป็นปริโยสานกาลกริยาคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ปะสาเรตวาทรงเหยียดออกแล้วหัตถังซึ่งพระหัตถ์วกลิตเถระสะแก่พระเถระชื่อว่าวกลิอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่าวกลิดูก่อนวกลิตะวังกันว่าเธอเอหิจงมาตะวังกันว่าเธอมาพายิอย่ากลัวแล้วตะวังกันว่าเธอโอโลเกหิจงแลดูตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้าอหังอันว่าเราอุทริสามิจักยกขึ้นตังซึ่งเธอวะตัวนี้คืออีวะนะครับหัตถาจริโยอิวะเพียงดังอันว่าควานช้างอุทรันโต ยกขึ้นอยู่ กุญชรังซึ่งช้างสันนัง ตัวจมแล้วปังเกในเปลือกตมวกลิดูก่อนวกลิตะวังกันว่าเธอเอหิจงมาตะวังกันว่าเธอมาพายิอย่ากลัวแล้วตะวังกันว่าเธอโอโลเกหิจงแลดูตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้าอาหังกันว่าเราอุทริสามิ จักยกขึ้นตังซึ่งเธอวะนี่คืออีวะนะครับจันทิมังอีวะผู้เพียงดังพระจันทร์ ราหุไคตังอันราหูจับแล้วอิติดังนี้โสเถโรนว่าพระเถระนั้นพลวปีติงยังปีติมีกำลังอุปาเทตวาให้เกิดขึ้นแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่าทัสสะพะโลอันว่าพระทศพล เมอันเราทิฏโถจะเห็นแล้วด้วยวจนังขึ้นมานะครับ อ่านว่าพระดำรัสว่าตะวังอันว่าเธอเอหิจงมาอิติดังนี้ เมอันเราลัดทังได้แล้วด้วยอิติดังนี้จินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่ามยาอันเราคันตับพังพึงไปกุโตตุโขข้างไหนหนอแลอิติดังนี้อปัสสันโตไม่เห็นอยู่คมนะมัคคังซึ่งหนทางเป็นที่ไปอุปติตวาเหาะขึ้นแล้วอากาเสในอากาศสัมมุเข ในที่พร้อมพระพักตร์ทัสสะพลสะของพระทศพลปฐมปาเทครั้นเมื่อเท้าที่หนึ่งทิเต ตั้งอยู่แล้วปัปพะเตบนภูเขาเอวะนั่นเทียวอาวัชชันโตนึกถึงอยู่สัทธาราวุตตคาถังซึ่งคาถาอันพระศาสดาตรัสแล้ววิขำเพตวาข่มแล้วปีติงซึ่งปีติอากาเสเอวะในอากาศนั่นเทียวปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายตถาคตังวันทมาโนวะถวายบังคมอยู่ซึ่งพระตถาคตเจ้าเทียวโอตริตวาข้ามลงแล้วอัฏฐาสิได้ยืนแล้วสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาอาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาทะเปสิทรงตั้งไว้แล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้นอัคคัฏฐาเนในตำแหน่งอันเลิศสาวกานังกว่าสาวกทั้งหลายศรัทธาทิมุตตานังผู้หลุดพ้นแล้วด้วยศรัทธาอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอิติดังนี้แลสุดประโยคนะครับตรงนี้ให้แปลว่าดังนี้แลนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งในธรรมบทภาคที่8ก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาในบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญทุกๆท่านเทอญ